ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนแก่นเกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมมรกตโรงแรมกระบี่รอยัลจังหวัดกระบี่ ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา พร้อมด้วยนายศิริวัฒน์พินิจพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนแก่นเกม ณ จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายธาดาพรหมสาขา ณ สกลนคร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น นายสิทธิชัยยินดีชาติ หัวหน้างานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬามหาวิทยาลัยขอนแก่น และนายคงกิจพงษ์พันธ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นร่วมแถลงข่าว
โดยจังหวัดขอนแก่นค่ะร่วมกับกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือขอนแก่นเกมซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดขอนแก่น โดยมุ่งหวังที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันนำทักษะกีฬาที่ตนได้ศึกษาเล่าเรียนมาแสดงศักยภาพในเวทีการแข่งขันที่มีความเป็นมาตรฐาน สามารถประเมินทักษะกีฬาของตน และเสริมสร้างประสบการณ์จากการแข่งขันกีฬาระดับชาติ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาไปสู่กีฬาในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ ภายใต้สโลแกน กีฬาแห่งมิตรภาพและความสามัคคีค่ะ
ด้านนายศิริวัฒน์พินิจพานิชค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวว่าจังหวัดขอนแก่นนะคะมีความพร้อมอย่างยิ่งในการรับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนแก่นเกมด้วยศักยภาพทางด้านการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาทั้งในระดับภูมิภาคระดับประเทศและระดับนานาชาติค่ะซึ่งการแข่งซึ่งการแข่งขันกีฬานะคะจะเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดให้สอดคล้องกับการเป็นเมืองอุตสาหกรรมหรือว่าไมซ์ซิตี้ของจังหวัดขอนแก่นค่ะที่จะเชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการกีฬาเพื่อต่อยอดเป็นเมืองกีฬาหรือว่า sport city ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับอนุภูมิลุ่มแม่น้ำโขงและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ด้านดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา เปิดเผยว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาและมีความพร้อมทุกด้านทั้งในด้านสถานที่ ด้านที่พักนักกีฬา และก็ด้านบุคลากร รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม ต้องขอขอบคุณจังหวัดขอนแก่น ที่ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น รวมถึงภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันขอนแก่นเกม ครั้งที่ สี่สิบสี่
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวได้เลยนะคะสำหรับชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะกับการเป็นเจ้าภาพ การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเตรียมตัวกันล่วงหน้าเป็นปีแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าการจัดการแข่งขันกีฬาระดับประเทศนะคะ
ค่ะ ใช่
ถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะและตัวจังหวัดขอนแก่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็พร้อมนะคะด้วยศักยภาพทุกด้านเลยนะคะ เพื่อที่จะรองรับทั้งนักกีฬารวมไปถึงผู้ที่สนใจที่อยากจะมา เที่ยวในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มาชมการแข่งขันกีฬาด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ได้เจอเจอกันนะคะในช่วงวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ขออภัยค่ะ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ